สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับอาจารย์เจี๊ยบหรือว่าแอดเจ้าของช่องถุงทองพารวยและถุงทองชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขและแนวทางลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้านเอาคลิปนี้มาตามตัวเลขของอาจารย์พัฒนะคะ อาจารย์พัฒมัดรวมกันกับตัวเลขแม่นมแล้วก็จะมีปู่แสวงและตัวเลขปู่ลับนะคะ4สำนักเลยยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกสำนักทั้งอาจารย์พัฒอาจารย์แม่นมแล้วก็ปู่แสวงแล้วก็ปู่ลับมากๆที่เมตตาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากพวกเราทุกๆท่านนะคะแอดก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามและรับชมเอามาดูตัวเลขกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะมาดูตัวเลขปู่ลับจับตามองไว้นะคะปู่ลับไม่แน่นะคะงวดนี้อาจจะแตก3ตัวนะคะปู่ลับนะคะของเก่า ดูของใหม่ไปเลยนะคะปู่ลับตัวเลขจะเบิ้ลหามไหมคะดูเหมือนจะเบิ้ลหามนะคะตัวเลขปู่ลับ24 ตุลาปี68นะคะปู่ลับวิ่งกับรูดเลข7 7เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้นให้เลข7นะคะจับคู่ให้เลขวิน4 2 7 7 7 4 2 7 7 7 7 ตอง7นะคะก็คือ3ตัว3ตัว4 7 2 2 7 7ถ้า2 7 7ต้องกลับที่722ด้วยนะคะ722เอ้า แอดกลับให้แล้วก็ตอง7นะคะ777เลขจะเบิ้ลหามหรือเปล่าเป็นลองลุ้น2ตัว72 77และ22รองไปที่27 47และ42วิ่งรูดเลข7มาแน่ๆถ้าแบบนี้ตัวเลขถ้ามาแนวนี้ไม่พลาดนะคะตัวเลขปู่ลับนะคะจับตามองไปได้เลยนะคะเอามาตามต่อตัวเลขเอาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วฝากช่องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ มาตามต่อนะคะปู่แสวง24 ตุลาให้ไว้นะคะวิ่งกับรูด7กับ6ชนปู่ลับเลข7นะคะเลขวิน00760 00760อ้าวเมื่อสักครู่นี้เป็น277และตอง7อันนี้007หรือ077อ้าวแอดทำให้เพราะว่าเลขมาแบบนี้กลัวเบิ้ลหามจังเลยทำไม ทำไมเหมือนคล้ายๆกันเลยเลข700นะคะ700เพราะว่า007 700ไม่ใช่ต้องเป็น077 077เพิ่มให้นะคะ077แล้วก็076แล้วก็760นะคะอีกตัวหนึ่งถ้าจะกันคือ78นะคะแล้วก็00มีแล้วอ้าว2ตัวนะคะ2ตัวเน้นๆ07 76 60แล้วก็00เน้นๆกันไปที่78นะคะอีกหางหนึ่งแอดเพิ่มให้เองนะคะท่านใดที่ชอบก็ลองติดไว้ไม่ชอบคือเลื่อนผ่านเท่านั้นเองตัวเลขปู่แสวงจับตามองปู่ลับปู่แสวงไว้ได้เลยนะคะเพราะตัวเลขอาจจะมาในงวดนี้นะคะ มาตามต่อนะคะ ตัวเลขแม่นมนะคะตัวเลขแม่นมงวดที่ผ่านมาเข้า3ตัวแตกนะคะ3ตัวแตกลาวพัฒนา22ตุลาปี68เลขแม่นมนะคะวิ่งกับรูดเลข9กับเลข3 9กับ3เลขวิน1 8 1 8 9 3 8 1 8 9 3 8จับคู่ให้198ผลรางวัลมา918คือ3ตัวแตกนะคะ3ตัวแตก2ตัวก็เข้า18ด้วยเข้า3ตัวแตกบนแล้วก็เข้า18ด้วยนะคะตรงๆโดยที่ไม่ต้องกลับเลย18อ้าวก่อนที่จะไปดูตัวเลขของใหม่ตัวเลขแม่นมเข้ามาแล้ว3งวดนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าไป08 08เลขแม่นมงวดนี้3ตัวแตกจับตามองไว้ได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะมีคำเตือนที่วิดีโอนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงสูงนะคะพิจารณาทุกตัวเลขมีแนวทางดีกว่าเดาแอดก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นมีหน้าที่นำตัวเลขและแนวทางมาฝากทุกๆท่านชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบเลื่อนผ่านนะคะเอาแม่นมของใหม่ลาวพัฒนา24ตุลาปี68แม่นมให้วิ่งกับรูด2เม็ดเดียวหางเดียวเลข2ปกติมี2ตัวนะคะเลขวิ่งรูดถ้าเลข2ตัวเดียวแปลว่าเลขชนกันฟันไปเลยเลข2เลขวิน36220 36220เอาไปวินเอานะคะ3ตัว3ชุดก็มี326 622อย่าลืม266 266 220ก็ 2 0 0ตัวกลับนะคะ แล้วก็2ตัวนะคะ26 22 20และ00แล้วก็รองไปที่60 66 36 32และ00อ้าวท่านใดที่ชอบแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะเพราะว่า3ตัวแตก2ตัวแตกผ่านมาแล้วนะคะว่าจะแตกอีกหรือไม่ไปลุ้นนะคะเพราะว่าแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักบางทีส่วนใหญ่ก็มา2รอบหลุด3งวดหลุดจะเป็นอย่างนี้บางอาจารย์เข้าติดกันเป็นอาทิตย์เลยนะคะไปลองลุ้นพิจารณาเราตามอาจารย์ท่านไหนก็ตามอาจารย์ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดนะคะเพราะว่าทุกอาจารย์แม่นอยู่แล้วแต่ก็มีหลุดแต่ว่าจะหลุดงวดไหนเท่านั้นเองนอกนั้นก็เข้านะคะ มาตามต่ออาจารย์พัฒนะคะที่ทุกท่านรอคอยอาจารย์พัฒว่างวดนี้จะแตกหรือไม่เพราะอาจารย์พัฒเข้า4ตัวแตก3ตัวแตกแล้วงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะการหลุดของอาจารย์พัฒให้908ผลรางวัลมา918เป็นที่น่าเสียดายตรงๆด้วยนะคะไม่เป็นไรมาตามของใหม่ ยังไงก็กลับขอบพระคุณอาจารย์พัฒ แม่นมปู่แสวงแล้วก็ปู่ลับนะคะมาดูอาจารย์พัฒลาวพัฒนา24 ตุลาปี 68อาจารย์พัฒให้วิ่งกับรูดเลข2กับเลข4 2กับ4เลขวิน3 2 7 4 4 3 2 7 4 4อ้าวมาตามต่อของ3ตัว3 2 7 7 2 4และ2 4 4 2ตัวเน้น27 24และ44 2ตัวรอง74 37 32และ22ชอบไหมคะ เน้น27 24และ44รองไปที่74 37 32และ22ชอบไหมคะ ตัวเลขอาจารย์พัฒนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยชอบก็ติดไว้ไม่ชอบคือเลื่อนผ่าน ทุกตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะย่อมมีเข้ามีหลุด ชอบก็ติดไว้ได้เลยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะยังไงกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามและรับชมยังไง บัตร สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาขอให้ทุกท่านมีเฮไปพร้อมๆกันไม่ควรพลาดนะคะอยากให้ถูกทุกคนเลยรอคลิปถัดไปนะคะจะเป็นปู่ลิงดำอาจารย์โยปู่รวยปู่ไข่ปู่ศรีนะคะแล้วก็อาจารย์สายทานอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หลวงพี่แขกนะคะติดตามรอไว้นะคะแอดเอามาฝากทุกชุดเลยหรือว่าท่านใดอยากเข้ากลุ่ม VIP ชุดสายด่วนก็ทักทายทาง แอดจะลง สแกน QR code ให้นะคะก็ทักทายเข้ามาอยากเข้ากลุ่มพลังบุญนะคะ อ่านกฎระเบียบก่อนแล้วก็ขอเข้ากลุ่มเท่านั้นเองคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ